ตัดใจขายรถหรูเพื่อลูก เนยโชติกา ประกาศขายรถหรูเพื่อลูกๆทั้ง 2 คนสำหรับครอบครัวของนางร้ายสาวสุดแซ่บเนยโชติกา กับสามีไฮโซอาร์มจันสิริ และลูกๆทั้งสองคน อย่างน้องอคินน้องละลิน น่ารักมากๆเลยค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักของสี่คนพ่อแม่ลูกออกมาฝากแฟนคลับเสมอค่ะ แล้วล่าสุดเนยก็ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย หลังต้องยอมตัดสินใจประกาศขายรถหรูคันโปรดของตัวเอง ซึ่งสาเหตุที่เนยต้องขาย ก็เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนเป็น4ประตู เวลาไปไหนลูกๆจะได้ไปด้วยกันได้ โดยเนยได้โพสต์ IG อธิบายรายละเอียดของรถเอาไว้ บอกเลยค่ะว่ารถสวยหรูดูแพงมากๆ แถมยังแต่งไว้ซะหล่อเลย นอกจากนี้เนยยังพาดูรถแบบทุกซอกทุกมุมเลยด้วยค่ะ สภาพคือใหม่เอี่ยมเลย เพิ่งจะออกมาได้เพียง4 ปีเท่านั้น งานนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมาก ที่คอมเมนต์ว่าราคาของรถนั้นดีมากๆ แถมรถก็ยังสวยมากๆอีกด้วย